สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กปานุราชผู้บริหารสถานศึกษานายขันติกรสุวรรณวิหกและนางปนพนาก่อออศูนย์พัฒนาเด็กเล็กปานุราชจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นเพียบอนุบาลอายุ2-3ปีมีนักเรียนทั้งหมด115คนคกิจกรรมปอตอทอของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กปานุราชมีดังนี้ค่ะ ปอแปลงฟันหลังรับประทานอาหารกลางวันโดยใช้สูตรการแปลงฟัน2 2 2ก็คือแปลงฟันอย่างน้อยสองครั้งเช้าและก่อนนอนแปลงฟันอย่างน้อยสองนาทีโดยใช้ยาสีฟันที่มีฟูออไรและสุดท้ายงดกินอาหารสองชั่วโมงหลังจากแปลงฟัน ต่อตรวจฟันทุกวันคุณครูจะตรวจสุขภาพช่องปากของเด็กๆโดยจะดูความสะอาดของฟันจำนวนฟันผุจากนั้นก็จะจดบันทึกผลในทุกภาคเรียนจะมีเจ้าหน้าที่จะโรงพยาบาลเข้ามาตรวจฟันเลยเพื่อฟู้นอวัยให้เด็กๆจากนั้นคุณครูก็ได้รายงานผลการตรวจฟันให้ผู้ปกครองได้ทราบ ทอการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์เด็กจะได้รับประทานอาหารที่ครบ5หมู่หลากหลายและดีต่อสุขภาพโดยจะใช้โปรแกรมไทยสกุลลานในการประเมินค่าโภชนาการหลังรับประทานอาหารเสร็จคุณครูก็จะเลื่อนเด็กมาห้องละ5คนเพื่อมาประเมินเมนูอาหารให้พี่กุกไก่ระหว่างชอบไม่ชอบเพื่อนำเมนูอาหารไปพัฒนาปรับปรุงต่อไป กิจกรรมกระตุ้นส่งเสริมการดูแลสุขภาพช่องปากได้แก่โครงการรักสุขภาพโดยจะเชิญวิทยากรจากโรงพยาบาลมาให้ความรู้เกี่ยวกับฟันและวิธีการแปลงฟันที่ถูกต้องค่ะกิจกรรมการเล่านิทานเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพฟันวันนี้นะคะครูจะมาเล่านิทานให้หเด็กๆฟังน,นะคะเรื่องปุงจิงปวดฟันพูดด้วยค่ะปุงจิง วดฟันนะคะเ,เรื่องโดยนะคะคุณมมฤเรื่องีทองโปรยภาพโดยคุณชาตรีสีรงเ่านะคะคุณครูสอนและสาธิตวิธีการแปลงฟัน และเกมการศึกษาเกี่ยวกับฟันโดยมีเกมภาพตัดต่อและจับคู่ภาพกับเงาจบไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมปอตทออของศูนย์พนาหล,ล็กๆเล็กปน,นุราชขอบคุณค่ะ